ส่งงานอีกคันหนึ่งนะครับ ดีแม็ก ยูโร 2นะครับ เครื่อง 2005 เดิมๆเลยนะครับ มีท่อหน้าเพลานะครับ รีแมพกล่องหลักกับช่างกายรีแมปไปนะครับ ทรงยีราฟนะครับ ทรงยีราฟแคะ ช่างกายรีแมป จะมืดๆนะครับ วันนี้แฟลชไม่พอนะครับ เปิดแฟลชไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองเบิ้ลให้ดูครับ โอเคนะครับผม
เต้นแน่นอนพี่ เออมันต้องตัดแบบนี้ดิ
โอเคไหม
โอเคอยู่
โอเคเลยแบบเนี้ย ไอ้มอไซค์ แม่งแว้นอ่ะ
<laughs> ใช่ ใช่ อันนี้เดินกว่าไอ้ที่จูนมาใหม่เลยนะ
อ่า